เบบีหน้าเหมือนใครคะเนี่ย
อยู่น่าชังมาก
พี่ดูนอนหลับสิ
อืม
แก้มเหมือนอยู่ๆเลยอ่ะ
มันยูยูที่ชุดเออ มันยูนั่นแหละยูตอนเด็กเบบียูยูก็หน้าแบบนี้
สวัสดีค่ะ ขอให้ได้ผิวป้านกนะ
ขาวอยู่แล้วก็ตัวแดง
อืม
ตัวแดงแบบนี้ขาว
ดีใจด้วยนะ แล้วน้องจะตื่นแล้ว เราต้องพูดแบบนี้หรือเปล่า เวลาน้องหลับ ป้านกก็คือยืนยิ้มกับหลานวันละ ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเค ยูจิน ยูจินก็ไม่ห่างน้องเลยค่ะ รักน้องไหมคะ
รักค่ะ
อือหือ
น้องบอกว่าพี่ยูน่ารักใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ต้องนั่งแล้ว
โอเค
ถ้านกตัวเล็ก
โอเค
ยังนั่งเลย
เจ็บมากไหม ยังไม่มีอาการเจ็บเลยค่ะ
ตัวเล็กไม่ต้องจับนี่
ยังไม่เจ็บอะไรเลยอะ แค่เวียนหัวเพลียๆนิดหน่อย
เรับพบ นะ
อืม
ก็ต้องทำอย่างนี้ก่อน
น่ารักไป
สองก็สี่
เขาบอกว่าเหมือนแฝดยูจินเลย
ตัดมายัง อืมต้องตัด
ต้องตัดมันยุเหรอคะ ได้เดี๋ยวเราไปตัดมันยุมานะ
อืม ให้น้องตัดผมเหมือนยูเหรอ
อืม น่ารัก
อืม
น่ารัก
ตัวจริงอยู่เนี่ย
จำได้ไหมที่ยูถามแม่ว่า น้องจะหน้าตาเหมือนใครวันนี้รู้หรือยัง นะเหมือนใครนะ
เขาหน้าเหมือนใครลูก หน้าเหมือนพี่ยู
อันจะเป็นเหมือนต้นนะ
ไม่เป็นเหมือนป้านกอะหน้าเหมือนพี่ยูนั่นแหละ
ครับ เฮ้ อืม
น้องขยับปาก
อย่าเสียงดังนะ เดี๋ยวน้องตื่นนะ
ป้านกว่า น้องต้องชอบเสียงร้องเพลงของพี่ยูแน่เลย เดี๋ยวร้องเพลงให้น้องฟังนะ
พี่ขา ต้องหนู
มาป้าถือให้นะ
ให้หยาแย่หนีที่ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง หนูจะซักผ้า
งงงงงง ร้องได้ร้องได้ร้องเลย
ปกติค่ะ รุ่นเนี้ย
ร้องได้
รุ่นร้องแบบ all the time
เป็นเรื่องปกติ ยูไม่ต้องตกใจนะ
เอาแต่ใจน้องอ่ะ
น้องไม่ได้เอาแต่ใจค่ะ น้องเพิ่งยังเป็นเบบีลูก
อืมก็จะปิ๊ง
เอาแต่ใจน้อง
เริ่มเลยความเป็นเจเจ
ใช่ไหมจี้
น้องหน้าเหมือนยูเลยอ่ะลูก
ใช่มันบอกว่า
เหมือนเกิน
น้องไม่เหมือนจริงมาก
ใช่ค่ะเหมือนยูมาก
ไอ้มันตั้งไม่ได้หรอ
มันต้องแขวนอย่างนี้ค่ะ
อือฮึ
แขวนอย่างนี้
เขาบอกว่า
ขนาดนี้หรอ
ยูจินค่ะ เขาบอกว่าน้องเอาแต่ใจเหมือนใครคะ
งอมือน้องอะไรใจเหมือนใครลูก
อืมไม่ใช่
สวัสดีหนึ่งหมื่นคนค่ะ
เอ๊ะ
ขายส้มเจนดีกว่า
เออหาเพิ่มเติมดีกว่าคนดูเยอะ
เดี๋ยวนะ แผลยังไม่หายเลย
นะนี่มันจะน้องสิเหมือนเงียบไปนะยังฮัลโหล
รู้ไหมตอนนี้น้องมี เอฟ ซี นะมียูยูเป็น เอฟ ซี หนึ่งคนมีป้านกเป็น เอฟ ซี หนึ่งคน
คุณนะคะฮัลโหลได้ไหม
ฮัลโหล
ฉันอยู่นี่
ทำอะไรอยู่
ฉันอยู่ที่ขับรถนี้
บีบีของเธอน่ารักไหม
ไม่อยากมาก
เธอรักบีบีของเธอไหม
ถ้าทำแบบนี้ก็ช่วยนะก็เป็นก็เป็นฮัลโหลเหมือนกันฮัลโหลเธอ
เธอรักบีบีของเธอไหม
ใช่ฉันรักอ่ะฉันแบบว่าฉันรักถึงก้อนฮัลโหลได้นะ
อืม
เธอเอาลูกโป่งมาให้ฉันหน่อยสิ
เอาวันไหนอ่ะ
ลูกโป่งเธอไม่มีกับฉันในโทรศัพท์เลย
อ๋อคือจะเอาวันนี้เหรอเอาวันนี้เหรอคะ
ใช่ โอ้ลูกโป่งอย่างนี้ได้
เอาค่ะเดี๋ยวอยู่ด้วย
อ๋อเดี๋ยวให้ไปล้างนะ
ได้เลยวางแค่นี้ก่อนนะ
ต้อง
อืม
วางแบบนี้คือ
น้ำหนักน้องเท่าไหร่นะคะพี่
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปดค่ะ
นะ
มันก็บวกลบจากที่คาดไว้ประมาณสามอะ
สามขีดสองขีด
อืม
สั่งสิจ้าน้ำ
อืมละมุนจริงๆเลยเนี่ยคุณ
อื ม
ที่ฟ้ามีสีที่ดีขึ้นมาอยู่แล้ว
ไหนทำให้พี่ดูว่าเวลาจับเบบีต้องจับยังไงคะ
อื
อื
ม
ม
อ๋อตามเซลนะ
อืม
อยากเป็นเซลล์เหรอ
เราเป็นเซลเนี่ยเราเป็นเซลหรือเปล่านี่เหมือนตรงนี้
สวัสดีหนึ่งหมื่นห้าพันคนค่ะ พี่บีไปไล่จากฝั่งนู้นให้หน่อย
คนดูหมื่นห้า
อ่านคอมเมนต์ได้
ขอโทษนะคะคุณย่า
อ่า
ฮึบ
เอา
ชมไอคิว ที่ถอดได้ ถอดเลย
ถอดอะไรคะ ถอดแมสเหรอคะ
หนึ่งหนึ่ง
ว่าอะไรนะ
ให้ถอดแมส
ฮ่าฮ่าฮ่า
คอมเมนต์คอมเมนต์
ดิ ดิดิ
ยูยูน่ารัก
ดิ
บีบีต้องชอบเสียงเพลงของยูแน่เลย
ดิ ดิ ลาลีลา
แก้มเป็นกระติกเล
ขอ
ย
โพชีมาที ดี
พี่ยูเหอน้องมากค่ะ
อ่า เปิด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 
ให้กำลังใจแบบนี้นะคะ
เปิด ยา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 
ยูจินสามขวบค่ะน้องชื่อจาย่าค่ะ
โบเลกาอัมอัมอัมเบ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 
น้องเอ่อสองโลเจ็ดค่ะ
ตุ ตุ จาโถ กับปุยชินชินา
แม่เจนเจ็บแผลไหมคะ ไม่เจ็บแต่เพลียค่ะ
มาโป
ป้านกอยู่กี่วันคะ
มาอัมบาโบ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ปีนึง
ตุ
อยู่ยาวๆเลยค่ะ
ตุยา
จนกว่าเบบีจะเข้าโรงเรียน
โป กปูลาชินา โอตี
พ่อไปหาข้าวกินค่ะ น้องชื่อจาย่าค่ะ สวัสดีหนึ่งสองหมื่นคนนะคะ
ตุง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 ของวุลาเหรอ
กี่คนนะ
สองหมื่น
โอ้
ใครฟังบ้าง
ป้านกสวยมาก
ดู ดูเบบีสิลูกว่าบีบีร้องไห้หรือเปล่าทำหน้ายังไง
ไม่ค่ะ
อ๋อบีบีทำหน้าอย่างนั้นเหรอ หลับยังไงบีบีหลับยังไง อ๋อโอเค
ยูจินรักน้องมากใช่ค่ะ ป้านกทานข้าวยังคะ
ยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะเหอหลาน
พ่อค่ะ ที่
นั่งเฝ้าหลานกัน
เล็บเจเจ้สวยมาก
อยู่เมป้าค่ะ
ชาย
แม่นอนเยอะๆนะคะ
เย่ชายยา
ยูไม่ไปไหนแล้วค่ะวันนี้ยูเฝ้าน้อง
อืมน้อง กินนะพี่อยู่ต่อกันนะ
ระวังโดนแผลแม่เจนนะคะ
อ่า เตี้ยเต็ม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 
นาลี่เดี๋ยวตามมาค่ะ
โทรหา
นาลี่ติดงาน
อยู่โรงพยาบาลค่ะ
เต๊ะเต๊ะ
น้องไม่งอแงเล
เต๊ะ
ย
สองสองใช่ค่ะสองสองศูนย์หนึ่งค่ะ
เต๊ะ เต๊ะ ฉันเท่านะ
สองสองศูนย์หนึ่งค่ะ ใช่ค่ะพี่ ได้ค่ะ
ปู่กับย่าไปทานข้าวค่ะ
ได้ ค่ะเจอกันค่ะ
น้องจาญ่าเหมือนพี่ยูจินมาก
เที่ยวไม่ได้นะดึกไหมว่าตกไม่ได้
แม่เจนทานข้าวยังคะ คุณหมองดให้งดอยู่ค่ะ
เพราะว่าเราไปเที่ยวไม่ได้เพราะว่าเรามาแต่นอน
น้องจำม่ำใช่ค่ะ น้องกินเก่งมาก
ถ้าว่าฟังเพลงแล้วก็
แล้วยูจินจะนั่งเฝ้าน้องได้เป็นวันๆนะ
หาไว้นะ
เออไม่ไปไหนเลย
เก่งมาก
เบอร์ห้องอะไรคะล่าสุด
สองสองสอง
สองสองศูนย์หนึ่งค่ะ น้ำหนักสองเจ็ดแปดศูนย์ค่ะ
เกิด
อืมบอกให้แม่
เกิดวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองกรกฎาคมค่ะ
วันนี้มีสอง
สูงสี่สิบเจ็ดเซน
ใช่ค่ะ
สองสี่เจ็ด
สองสองเจ็ดแปด
ต้องอย่างจับเลย
มีสองแน่นอนสองหมดเลยอ่ะยี่สิบสองสองเจ็ดแปดสองสองศูนย์หนึ่ง
แต่นกต้องเอาสักคนแล้ว
เย
แล้วใครจะเลี้ยง
ฮัล
อะ
หลานล่ะ
โหล เลี้ยงหลานก่อนค่ะ
ไม่ต้องหลังของฉัน
คลอดตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เก้าจุดศูนย์เก้า
เก้าจุดศูนย์เก้าเออใช่ศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้าด้วยค่ะคลอด
ไม่อยากหัวเราสิ เฮ้ยทำไมเธอไม่คุยกับฉันล่ะ
โอเคคุยอยู่
นอนสองเจ็ดแปดศูนย์
แล้วเธอกินข้าวหรือยังคะ
ฉันก็จะคุยกับเธออยู่อ่ะฮัลโหลเธอ
แล้วเธอมีขนมให้ฉันกินบ้างไหม
แต่ฉันรอพูดรอรอเธอพูดก่อนนะ
ฮัลโหลเธอ
ต้องรอนานๆนะ
อ๋อโอเค ฮัลโหลเธอได้ยินเสียงฉันไหม
ก็หากันอยู่แล้ว
ครั้งที่แล้วได้เต็มเต็ม
อืม
ครั้งที่แล้วหนึ่งเก้าหกได้เต็มเต็ม
ให้อยู่แม่ฉันอยากกินพิซซ่า
แม่ฉันหรือว่าฉันที่อยากกินพิซซ่า แม่ฉันหรือว่าเธอ
ทุกคนพักดูการแสดงแป๊บหนึ่งค่ะ
แม่ฉัน
อ๋อ
แม่ฉันแต่ว่า
ฉันอยากกินด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เธอก็โทรหาฉัน
ก็นี่ไง
เธอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากดก่อน
เจ็บแผลไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ แต่ว่าเพลียค่ะ เพราะยังไม่ได้ทานอะไรเลย
หนูอยู่มาเที่ยวอยู่นะ
แนนโนจัดไปพันคูณพันงงมาก
ไม่ไม่ไม่จะสับ
กี่คนนะบิ๊ก
สองหมื่นสองค่ะ
ก็เสียงเสียงตื้อนะ
เดี๋ยวรอให้ตื่นก่อนป้าค่อยไลฟ์
ให้ดูน้องด้วยนะ
ฮัลโหลเธอ
ว่ายังไงเธอ
น้องไม่ถึงสามโลหรือคะท้องพี่เจนใหญ่มาก
ฉันได้ยินเสียงเธอกดหมายเลขอ่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะ
เธอกดหมายเลขไม่ดีเลยนะ
เอางั้นฉันวางแล้วนะ
ฉันอยากกินพิซซ่า
เธออยากกินกี่กี่ชิ้นคะ
อืมถ้าคิดน่ะ
เอาแล้วเธอซื้อให้คนอื่นด้วยไหมคะ
น่า
น้ำหนักสองโลเจ็ดค่ะสวัสดีค่ะพี่
หนูน่ากิน
ได้เดี๋ยวไปซื้อให้นะคะ
เพลง ไปยิวไปทานข้าวค่ะ
ได้
งั้นแค่นี้ก่อนนะ ไปซื้อไปเสื้อก่อนนะ
ยูคุยกับเพื่อนค่ะ เพื่อนคือคนนี้ค่ะ
โอเคไหม โอเคไหม
โอเค
งั้นแค่นี้นะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ได
ขอบ้คุณค่ะ
ตืด
เลขห้องสองสองศูนย์หนึ่งจ้า
พิซซ่ามาแล้วเหรอคะ
ป้าแนนอยู่กับน้องลิลลี่จ้า
ยังไม่ซื้อค่ะ
แม่เกดกำลังมาค่ะ
ซื้อเลย
รถติดนิดหน่อย
หิวเหรอ
น้องเกิด ศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้า ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
แม่เจนหลับอยู่ค่ะเพลียค่ะ
โอ้ยเลย
ผมเข้าตาเธอแล้ว
เธอมากดหมายเลขอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้กดจ้ะมือวางอยู่แบบนี้จ้ะ
โอเค
น้องแข็งแรงทุกอย่างค่ะ
แข็งแรงมาก
เนี่ยน้องไม่แข็งแรงหรอกน้องล้มเลย
กินเก่งด้วย อืม
แคลกเคลเพลเพลเพล
น้องกินแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่เกดน่ารักมากขอบคุณค่ะ
เอ็ดสอง สาม
น้องไม่งอแงเลย
นั่นคือ
น้องร้องไปแอะเดียวแล้วน้องก็เงียบยาวเลยค่ะ
เปิดเปิดอ๋ออันนี้ไหม ไหม ไม่เอาหรอเอาไม่เอาจ้ะ
ไม่เอาค่ะ
แรกเกิดน้องสองโลเจ็ดค่ะ
ว่าทำไมมันเจ็บไข่ขาดนี้อ่ะ
ค่ะมันเข้ามาในรูค่ะ ออกไปก่อน ปิดตุปองตุปอง
แพ้ แพ้แพ้เดี๋ยวฉันไปรับเธอนะ เธอแหละเดี๋ยวฉันไปรับเธอนะ ให้โยเธอ ได้ยินฉันเหรอ
ได้ยินแล้วเธอว่ายังไงคะ
เธอมาที่บ้านฉันก็ได้จะส่งได้ได้
กี่โมงคะ
เจ็ดโมง
แล้วเธอจะรอฉันไหม
สวัสดีค่ะ บอทเจนนี่
ฉันไม่รอหรอกฉันไปนอนแล้ว
อ่ะ
เธอก็เธอก็ขึ้นไปสิ
จาย่าน่ารัก ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยอยากฉันไม่ได้ยินเธอเลย
ป้านกไม่ต้องเอาลูกแล้วนะ
ยัง
เลี้ยงหลาน
เธอฉันฉันอยากมีอีกอ่ะ
เธอก็โทรหาฉันใหม่
ผู้หญิงค่ะ
เธอเธอก็แบบจะทำงานกันไหม
ยินดีกับครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องหน้าเหมือนยูจินเลย โรงพยาบาลเมดปาร์คค่ะ
ลงแบบนี้ใช่ไหม
มันจะร่วงนะลูก
จะว่าเหรอ
ใช่ค่ะ
น้องชื่อจาย่าค่ะ น่ารักน่าชังทั้งสองคนเลย คิดถึงตอนจาย่าโตเท่ายูหืม น่าจะบันเทิงค่ะ
อืม
พี่ยูไปกินข้าวค่ะ น้องเป็นผู้หญิงใช่ค่ะ ขอให้น้องไม่ดื้อนะคะ
น้องก็ไม่ดื้อหรอกค่ะพี่
ค่ะ
พี่ก็อยากบอกพี่น้องไม่ดื้อสิ
น้องไม่ดื้อค่ะ
น้องไม่ดื้อค่ะทุกคน น้องเลี้ยงง่าย น้องเป็นเด็กดีค่ะ
ก็อย่าบอกคำหมายไม่ดี
อ๋อ น้องเป็นเด็กดีค่ะ ได้ไหมคะ
คำหมายก็ไม่ดีเลย พี่พูดอ่ะ
แล้วพี่บีบอกว่าน้องเป็นเด็กดีได้ไหมคะ
หมายไม่ดี
ความหมายไม่ดีเหรอคะ
หมาก็ไม่ดีหล่น
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องรัก ให้ได้
เนาะ
แล้ววันนี้
คุณแม่เพลียค่ะ
ยังไม่ไป
ไม่ไหวแล้ว
ไปไปไป
น้ำหนักสองโลเจ็ดค่ะ
คนดูเยอะไหมป้าบี
ล่าสุดเตียงนอนเลขอะไรคะ อืม
เลือกหนึ่งกาวใหม่สักตัว
นั่น
เออเนาะ
ไม่ได้นะทุกคนเขาไม่ให้พูดเลขแล้ว
แม่มีเปิดตาสิ
เออ
ชูชู
โดน หายไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้อง
จาย่าน่ารักยูยูน่ารัก
โทรศัพท์พี่ไหม เอาว่าดูโทรศัพท์ของป้าหนูไหม วิ่งออกมาโทรศัพท์ของยู
ยุโทรหาใครคะ
โทรหาป้าหนู
ป้านกไม่มีโทรศัพท์
นั่นไง
อ๋อโอเค
ฉันมีโทรศัพท์ใหญ่ๆแบบนี้ไหมว่าใหญ่มาก
ไม่มีเลยฉันมีอันเล็ก
ยูเฝ้าน้องไม่ห่างเลยใช่ค่ะ
แต่ว่าฉัน ใหญ่มาก
โอเคเดี๋ยวลองโทรมาสิว่าติดไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ติดค่ะ
ติดเหมือนกันค่ะ
ยูรักน้องกลับบ้านตอนไหนน่าจะอีกสองสามวันเลยค่ะ
ไม่ก็ไม่
คลอดกี่โมงคะเก้าโมงเช้ากะ
มีโทรศัพท์เหลี่ยมเลย ถ้าถูกถ้าไม่นี้ถูกถ้าไม่แต่ถูกไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
รอดูของป้านกนะ
วันชุ่มไม่ชุ่มชุ่มไม่ชุ่มชุ่มไม่ชุ่ม
คนดูเยอะไหม
สองหมื่นแปดค่ะ เอ้ย สองหมื่นแปดร้อย
แค่บอกว่าเดี๋ยวมามาเรื่อยๆเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
อืม
บอกติดตามมาด้วย
ทุกคนกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่
ให้มันมีฟื้นก่อนมันไม่ไหวแล้วมันไม่ฟื้น
นี่จาย่าหลับอยู่
บ๊ายบายพี่ๆเราอยู่
บ๊ายบายค่ะ มามีพักผ่อน
ไม่ต้องบายบายหรอกคุยอีก
เอาคุยอีก
โอเคโอเค
อยู่ให้คุยกับพี่อีก
ว้าว
ทุกคนคงดีใจมากเลยใช่ค่ะ ทุกคนไม่นอนกันเลยไม่กินข้าวกันด้วย
ไม่ขี้ไม่เยี่ยว
<laughs> ไม่ทำอะไรแล้วค่ะ
ก็เกิดเปียตาตาตาตัวละตีตี
ดูป้านกกัน
ร้องเพลงให้จาย่าฟังเหรอ
ตี
เพลงพี่พี่โปไหม ฮิปโป
ใครเม้นปั่นไม่ต้องไปสนใจค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เป่า ให้เป่าให้หมดเลย ให้เป่าให้หมดเลย
ป้าแนนเดี๋ยวมาค่ะ
เกือบ
สูงเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าเซนค่ะ
เป่าให้หมดเลยให้เป่าให้หมด
สี่สิบเจ็ด
อ๋อสี่สิบเจ็ดค่ะ
เลย
อืม
ขอโทษ
สู้ลี่เลย
ให้หมด
<laughs> สูงเท่าลิลลี่
เจ็ดสิบห้าสูงเท่ายูจินแล้ว
ขอบ
จริงเก้าสิบ
ให้โย เธออย่า พี่หนาเธอคนเดียว
พี่เจนไปไหนคะ พักผ่อนค่ะ
ไปหาคน
ใช่
ขายได้นะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ป้าบีขายขายส้มตีนไปเลย
เอ็นดูมาก
ถามดูว่า ใครจะรับขวัญจาย่าบ้าง
ใครอยากรับขวัญน้องมั้งคะ
เออกูเพิ่งหลับไปแล้ววันเมื่อวาน
ไม่ใช่ใช่รับของน้องเอาของ
อยู่ๆดูน้องยิ้ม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 
เขารู้นะว่าเขาชื่อจาย่า
เห็นไหมพอบอกว่ารับขวัญยิ้มเลย
แค่แบบแอปก็แอป้
อันนี
เอากันนั้นแค่เหรอจ้า
เออรับขวัญสักหน่อยเอา
มามา
นิดๆสักพันบ้านเอา
มาหกสิบซอง
ตีตีตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วก็
อ๋อ
ปวดหน้า ก็ปวดหน้าตัว
เอา แล้วเจ็บแผล
แล้วต้องแบน
อ๋อ
ปวดหน้า
ลมแจ๊บเลย
เสียใจอะ ช่วยรักษาฉันด้วยทายา
คุณหมอถามว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
แพนิคดีขึ้นไหมครับ
หนูมี ได้ไปหาป่วย
อันเดิมมันคืออันเดิม
น่ารักจังแก้มยุ้ยเลย อืม ฝั่งนี้นวดหน้า <laughs> ขอดูน้องจาย่าหน่อยค่ะ
ตาสวยขึ้นแต่ตาเจ็บขึ้น
ใครบอก
ก็สวยไง สวยขึ้นนะ ถ้านาให้ พี่หมอนเลย
ยูไปโรงเรียนวันที่ยี่สิบค่ะ ไปประชุมก่อนแล้วก็ไปเจอเพื่อน
นะ
ไปทำความรู้จักกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดไปเข้าเรียนค่ะ คุณยายกำลังมาค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณยาย
อ๋อ แม่เท่าเหรอคะ
ใช่
อ๋อ โอเคค่ะ ยูจินเฝ้าจาย่าไม่ห่างเลย ใช่ค่ะ ตั้งแต่น้องมานี่น้องมานานแล้ว แต่ว่าพี่ยูไม่ไปไหนเลย น่ารักมาก ใครเฝ้าคะวันนี้
อยู่นายก็ทำงานอยู่ว่าขวนหน้าอยู่
พี่ยูป้านก อ๋อ ขวนหน้าอยู่ค่ะ
พี่ก็อยากบอกอยู่อยู่สิ
อ๋อ โอเคค่ะ
นวดหน้าเหรอลูกทำเบาๆนะคะระวังโดนน้ำอืม
พี่ยูขวนหน้า <laughs> พี่เจนนี่นี่ค่ะ คุณแม่เพียนะคะ คุณแม่ลูกสอง
กับนิว
ได้
อยู่ยูนอนไหนหนูห้องอยู่ยูค่ะ คืนนี้ใครเฝ้าคะ
ถ้ามาเดือดแล้วเลย
คิวเฝ้าค่ะ
เอ่อป๊าป๊าป้านก คุณปู่ คุณย่าอยู่ยูค่ะ
โอ้ยไปโรงเรียน
เปิดเทอมแล้วเหรอคะ
ใช่ เติมแล้ว
รอดูคลิปนะคะ
ที่ปากทำร้อย
น้องหนักสองโลเจ็ดค่ะ
บอกไปใจทำมาไปหวานตัว พูด
เกือบสองโลแปด
เป็น
ใช
สองจุดแป่ดเกือบสองโลแปด
ชื่อหลอก
เกือบสองแปดนะคะ
แล้ว แต่แต่มันห่างไป
อยากเห็นหน้าน้องชัดๆนะ
ทำเดียวทำเดียวทำเดียว
เอามา
ทุกคนดูนะ
ระวังโทรศัพท์หล่นใส่หรอ
อืม
ก็ไปแพ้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  ศีรษะ แตกหมดเลย แต่พี่พี่ไหนไหน อย่างนี้จริง
ดูคางเบบี
เฮ้
เหมือนคางคนนี้เลย
แม่เดี๋ยวถ่ายให้ดู
เดี๋ยวจียูไลฟ์ให้นะคะ
เดี๋ยว
อืมพี่วิไลเอง
ถ้าโบ๊ะแต่ใครมาเมือง
พี่พี่ลายตาแล้วมั้งลูกป้าว่า
แม่ นก โทรอันนี้บ้างเร็ว
อืม พี่เป็นสีดำไปแล้ว
ฮะ เพื่อนผีสี เพื่อนเพื่อน นั่งอยู่อยู่อยาก อยากอยากอยากให้ยายอยู่อยู่อยากมีขาไปกันเดียว
คนดูสองหมื่นสองแล้ว
เฮ้ย
อุ๊ยระวัง
ถ้าพา
อย่าเห็นเด็กเยอะเกินไปนะ
อยู่อยู่อยากอุ้มอยู่อยู่อยากอุ้มน้องอ่ะ
อืม
เพราะว่าลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไลฟ์ไปมา
อืม
ทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ยาย อยากอุ้มน้อง
เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่ค่ะ
ไม่เอาถึง
เนาะ